ปฏิจจสมุปบาทคือวงจรแห่งการเกิดขึ้นและดับไปของทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบสัจธรรมสำคัญประการหนึ่ง ที่ไม่มีใครเคยค้นพบมาก่อน นั่นคือหลักแห่งปฏิจจสมุปบาท คือการอธิบายเหตุแห่งทุกข์และการดับแห่งทุกข์อย่างเป็นระบบ หลักนี้ไม่ใช่เพียงทฤษฎีทางปรัชญา แต่เป็นแผนที่ของสังสารวัฏที่ทำให้เรารู้ว่า เพราะเหตุใดจึงเกิดทุกข์ และจะพ้นจากทุกข์ได้อย่างไร ในมหานิทานสูตรแห่งทีฆนิกาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นย่อมเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นย่อมเห็นเราตถาคต มาร่วมสำรวจกลไกของทุกข์นี้ทีละขั้น ผ่านคำถามตอบ ยี่สิบ ข้อที่นำไปสู่ความเข้าใจลึกซึ้ง ปฏิจจสมุปบาทคืออะไร ปฏิจจสมุปบาทแปลว่า ธรรมทั้งหลายอาศัยกันและกันจึงเกิด หมายถึงกระบวนการที่เหตุปัจจัยส่งผลต่อกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดทุกข์และการเวียนว่ายในสังสารวัฏ มีทั้งหมด สิบสอง องค์ประกอบ เริ่มตั้งแต่อวิชชาจนถึงชรามรณะ โดยสามารถสรุปได้ว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เมื่อสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ นี่ไม่ใช่ความเชื่อ แต่เป็นกฎธรรมชาติที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ สิบสอง องค์ประกอบของปฏิจจสมุปบาทมีอะไรบ้าง ทั้ง สิบสอง ลำดับเรียงดังนี้ หนึ่ง อวิชชาคือความไม่รู้ สอง สังขารคือการปรุงแต่งเจตสิก สาม วิญญาณคือจิตรับรู้ สี่ นามรูปคือกายใจ ห้า สลายตนะคืออายตนะหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ หก ผัสสะคือการกระทบกันของอายตนะ เจ็ด เวทนาคือความรู้สึก แปด ตัณหาคือความอยาก เก้า อุปทานคือการยึดมั่นถือมั่น สิบ ภพคือการเป็น สิบเอ็ด ชาติคือการเกิด สิบสอง ชะตามรณะคือความแก่ความตาย ถ้าเราเข้าใจและยุติวงจรแห่งเหตุนี้ได้ ทุกข์ทั้งปวงก็ยุติ อวิชชาในปฏิจจสมุปบาทคืออะไร อวิชชาคือความไม่รู้ตามความเป็นจริง ไม่รู้ว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุแห่งทุกข์ อะไรคือทางออก และอะไรคือทางพ้นทุกข์ เมื่อยังมีอวิชชา ก็จะมีการปรุงแต่งจิตคือสังขาร ทำให้เกิดจิตคือวิญญาณ เป็นจุดเริ่มของวัฏฏะ ในอวิชชาสูตรแห่งสังยุตตนิกายพระองค์ตรัสว่า บุคคลผู้มีอวิชชาย่อมเที่ยวไปในวัฏฏะอย่างไม่รู้จบ การเห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญาคือการดับอวิชชา สังขารคืออะไรในบริบทของปฏิจจสมุปบาท สังขารหมายถึงเจตนาปรุงแต่งทั้งหลายที่เกิดจากอวิชชา เช่น การคิดปรุงดี ปรุงร้าย ปรุงอยากเป็นหรือไม่อยากเป็น มีสามประเภทคือ หนึ่ง กายสังขาร ปรุงแต่งด้วยกาย เช่นลมหายใจ สอง วาจาสังขาร ปรุงแต่งด้วยคำพูด สาม จิตตสังขาร ปรุงแต่งด้วยใจ เมื่อมีสังขารก็เกิดวิญญาณคือจิตรู้ สืบต่อเป็นลำดับถัดไป ความเข้าใจปฏิจจสมุปบาทช่วยอะไรในชีวิตประจำวัน ช่วยให้เรารู้เท่าทันอารมณ์และความคิดที่เกิดขึ้น รู้ว่าเมื่อมีเวทนาจะเกิดตัณหา รู้ว่าเมื่อเกิดตัณหาจะเกิดอุปทาน และรู้ว่าทุกข์เริ่มจากความไม่รู้ การเห็นกระบวนการนี้ทันในใจตนเองเรียกว่าปัญญาญาณ เป็นการหยุดวงจรทุกข์ตั้งแต่ยังไม่หมุนไปถึงความเสียหาย จึงไม่ใช่แค่ความรู้ในหนังสือ แต่คือเครื่องมือแห่งการตื่นรู้ในชีวิตจริง วิญญาณในปฏิจจสมุปบาทคืออะไร และแตกต่างจากคำว่าจิตอย่างไร วิญญาณในที่นี้หมายถึงความรู้แจ้งอารมณ์ของจิตในขณะนั้น เป็นการเกิดของจิตที่อาศัยสังขารเป็นปัจจัย จึงเป็นจิตที่มีการปรุงแต่งไม่ใช่จิตบริสุทธิ์ พระพุทธองค์เปรียบวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงบนพื้นดินคือนามรูป ถ้าไม่มีดินเมล็ดก็ไม่งอก เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีนามรูปวิญญาณก็ไม่ตั้งอยู่ ดังนั้นวิญญาณยังเวียนว่าย จึงเป็นจิตที่ยังไม่หลุดพ้นจากปัจจัยทั้งหลาย ยังตกอยู่ในวัฏฏะ เพราะความไม่รู้คืออวิชชา นามรูปในวงจรปฏิจจสมุปบาทคืออะไร ทำไมพระองค์จึงแยกวิญญาณกับนามรูป นามรูปคือส่วนประกอบของชีวิตที่มีทั้งร่างกายคือรูปและจิตใจคือนาม ซึ่งหมายถึงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณด้านนาม รวมกับรูปกายพระองค์แยกวิญญาณไว้ต่างหาก เพราะมีวิญญาณเป็นองค์ประกอบ ที่มีอิทธิพลเป็นเหมือนพลังรู้ที่เข้าไปหล่อเลี้ยงนามรูปให้ดำรงอยู่ ในพระสูตรกล่าวว่า วิญญาณอาศัยนามรูป นามรูปอาศัยวิญญาณ ดุจสองขาไขว้ที่ตั้งพาดพิงกัน ถ้าขาดขาใดขาหนึ่ง อีกขาก็ล้มเช่นกัน ถ้าไม่มีนามรูป วิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ทำไมอายตนะหกจึงเป็นขั้นต่อจากนามรูป เกี่ยวอะไรกับการเกิดทุกข์ อายตนะหกคือตาหู จมูก ลิ้น กาย ใจ ซึ่งทำหน้าที่เป็นประตูให้จิตรับรู้สิ่งภายนอก คือรูปเสียง กลิ่น รส สัมผัส เมื่ออายตนะเหล่านี้พร้อมที่จะมีผัสสะคือการกระทบ การรับรู้โลกของเราจึงเกิดขึ้นผ่านประตูทั้งหกนี้ หากไม่รู้เท่าทัน การกระทบเหล่านี้จะกลายเป็นเงื่อนไขของทุกข์ทันที ดังที่พระองค์ตรัสในสลายตนะวิภังคสูตรว่า อายตนะทั้งหกเป็นแหล่งเกิดของเวทนา และเวทนานั้นเป็นเหตุให้เกิดตัณหา จึงเห็นว่าอายตนะแม้เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าไม่มีสติก็เป็นช่องให้เกิดกิเลส เวทนาคือความรู้สึกสำคัญอย่างไรในวงจรนี้ เวทนาคือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะเวทนาเกิดจิตจะตอบสนองทันทีตามนิสัยเดิม สุขก็อยากได้อีก ทุกข์ก็อยากหนีเฉยๆก็เบื่อ หากเราไม่มีสติทันดูเวทนา จิตจะไหลไปสู่ตัณหาอย่างไม่รู้ตัว นี่คือจุดที่ทุกข์เริ่มสุดแรง เพราะเป็นต้นเหตุของความอยากและยึดติด พระพุทธองค์สอนว่า เวทนานั้นไม่ควรยึดถือ เพราะเมื่อยึดแล้วทุกข์ย่อมเกิด ดังนั้นผู้ฝึกปฏิบัติธรรมจึงต้องรู้เท่าทันเวทนา ไม่ว่าจะทุกข์ สุข หรือเฉย ต้องรู้ว่ามันแค่เกิดแล้วดับ ตัณหาคืออะไร และแตกต่างจากความตั้งใจหรือแรงบันดาลใจอย่างไร ตัณหาคือความอยากที่มาพร้อมกับความยึดติด เป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการแสวงหาแบบไม่รู้พอ เช่น อยากเป็น อยากได้ อยากไม่ให้เป็น ต่างจากความตั้งใจหรือฉันทะที่มีปัญญากำกับ ตัณหานั้นมีรากคืออวิชชา แต่ฉันทะที่บริสุทธิ์เกิดจากความเข้าใจธรรม พระองค์ตรัสว่ามีตัณหาสามประเภทคือ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ทั้งหมดนี้คือไฟที่เผาใจสัตว์โลกให้เวียนว่าย ดังนั้นการฝึกเห็นตัณหาเป็นตัณหา ไม่ใช่เราเป็นผู้อยาก คือหนทางสำคัญในการหยุดทุกข์ที่ต้นตอ อุปทานในปฏิจจสมุปบาทคืออะไร ทำไมจึงเป็นตัวการใหญ่ในการยึดติด อุปทานแปลว่าการยึดมั่นถือมั่น เป็นขั้นที่ต่อเนื่องจากตัณหา ซึ่งคือความอยาก เมื่ออยากแล้วไม่ระวังจิตจะไปจับไว้แน่น ด้วยความเข้าใจผิดว่าเป็นของเรา อุปทานมีสี่อย่างคือ หนึ่ง กามุปทาน คือยึดในรูป เสียง กลิ่น รส สอง ทิฏฐุปทาน คือยึดในความเห็น สาม สีลัพพตุปทาน คือยึดในพิธีกรรม สี่ อัตตวาทุปทาน คือยึดว่านี่คือเรา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เมื่อมีอุปทานย่อมมีภพ มีชาติ มีชรามรณะ สัตว์ทั้งหลายจึงเวียนว่ายไม่จบสิ้น เพราะฉะนั้นอุปทานคือโซ่ล่ามใจที่ทำให้หลุดไม่ได้ ต้องรู้เท่าทันทุกครั้งที่ใจไปยึดอะไรไว้ ภพในที่นี้หมายถึงอะไร ใช่การเกิดใหม่ในชาติหน้าหรือไม่ ภพในปฏิจจสมุปบาทไม่ได้หมายถึงชาติหน้าอย่างเดียว แต่หมายถึงสภาวะของการเป็นในขณะนี้ด้วย เช่น ถ้าใจเรายึดว่าฉันคือผู้โกรธ เรากำลังอยู่ในภพของผู้โกรธ ถ้าเรายึดว่าฉันต้องเอาชนะ เรากำลังอยู่ในภพของผู้แข่งขัน พระพุทธองค์ทรงอธิบายว่า เมื่อมีอุปทานย่อมมีภพ ภพนี่แหละเป็นแดนแห่งชาติ ชรามรณะ ดังนั้นภพไม่ใช่แค่ชาติหน้า แต่คือโลกภายในที่ใจเราสร้างขึ้นขณะหนึ่ง ผู้ปฏิบัติต้องสังเกตว่าขณะนี้ใจเรากำลังอยู่ในภพแบบใด แล้วฝึกถอยออกมาดูอย่างรู้ทัน การเกิดคือชาติที่กล่าวในวงจรนี้ หมายถึงการเกิดจริงๆ หรือเป็นในเชิงนามธรรม ชาติมีทั้งความหมายเชิงรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมคือการเกิดของชีวิต คือร่างกายจิตใจใหม่ในวัฏฏะ แต่นามธรรมคือการเกิดของอัตตาทิฏฐิ คือความรู้สึกว่าเราเกิดขึ้นแล้วในสภาวะหนึ่ง ยกตัวอย่าง เมื่อใครสักคนชมเรา เราเกิดตัวตนใหม่ว่าเราดี เมื่อตำหนิเรา เราเกิดตัวตนใหม่ว่าเราถูกดูหมิ่น การเกิดแบบนี้เป็นจุดเริ่มของความทุกข์ที่ตามมา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ชาตินั้นคือการเกิดของขันธ์ห้า ซึ่งนำไปสู่ชรามรณะ โสกะปฏิเทวะ การรู้เท่าทันคือการเกิดของอัตตาในใจเรานี่เอง คือกุญแจสำคัญในการคลี่คลายวงจรแห่งทุกข์ แล้วชราและมรณะในปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไร ชราและมรณะไม่ใช่แค่ความแก่และความตายของร่างกาย แต่คือการเสื่อมและการดับของสภาวะทั้งหลายที่เราเคยยึดถือ เช่น ความสุขที่เคยยึดไว้ต้องเสื่อมคือชรา ความสำเร็จที่เคยภาคภูมิใจต้องจบลงคือมรณะ เมื่อใจไม่ยอมรับความจริงนี้ก็จะเกิดโศกะคือเศร้า ปริเทวะคือคร่ำครวญ ทุกข์คือเจ็บปวดใจ พระองค์ตรัสว่า ชรามรณะคือของธรรมดาไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ผู้รู้เท่าทันเท่านั้นจึงหลุดพ้นจากความกลัวได้ การเข้าใจปฏิจจสมุปบาทช่วยพ้นทุกข์ได้อย่างไร เพราะปฏิจจสมุปบาทคือแผนที่ของทุกข์ เมื่อเราเห็นว่าทุกข์ทั้งหลายไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากกระบวนการในใจ ที่เริ่มจากอวิชชาเราจึงหยุดมันได้ พระองค์ตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต การเห็นนี้ไม่ใช่แค่ความเข้าใจในสมอง แต่คือการหยั่งรู้อย่างประจักษ์ในใจว่าทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องทน แต่เป็นสิ่งที่ละได้ ด้วยการหยุดเหตุของมัน ถ้าปฏิจจสมุปบาทเวียนไม่สิ้นสุด แล้วอะไรคือทางออกจากวงจรนี้ ทางออกคือการดับทุกข์แห่งทุกข์ คือเริ่มต้นจากการหยุดอวิชชา อวิชชาเป็นต้นน้ำที่ไหลต่อไปสู่ทุกข์ทั้งปวง หากอวิชชาดับการปรุงแต่งสังขารก็ไม่เกิด จึงมีคำสอนสำคัญในพระไตรปิฎกว่า เมื่ออวิชชาถูกทำลาย วิชชาก็เกิดขึ้น ดังนั้นการหยุดวงจรนี้คือการเจริญสติปัฏฐาน ใช้ปัญญารู้เท่าทันทุกขันธ์ ทุกเวทนา ทุกความยึดถือ จนไม่เหลือช่องให้ตัณหาเข้าแทรก พระพุทธเจ้าทรงใช้วิธีใดในการปลดเปลื้องปฏิจจสมุปบาทในพระองค์เอง พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด โดยเฉพาะสัมมาทิฏฐิที่มองเห็นว่าทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างจากภายนอก แต่เกิดจากกระบวนการปรุงแต่งในจิตที่วนไปตามเหตุปัจจัย ในมหาจัตตาลิกสูตร พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมเห็นด้วยปัญญาว่า เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ นี่คือการหยั่งรู้ตามเหตุและปัจจัย ซึ่งทำให้พระองค์หยุดตัณหา และพ้นจากการเวียนว่ายตลอดไป ผู้ปฏิบัติธรรมทั่วไปจะเริ่มเห็นปฏิจจสมุปบาทในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เริ่มจากเห็นตัณหาในใจตนเองก่อน ทุกครั้งที่เกิดความอยากได้ อยากเป็น อยากไม่ให้เกิด เรากำลังเดินเข้าไปในวงจรนี้ เมื่อเกิดอารมณ์เช่นโกรธ เสียใจ ภูมิใจ หลง และอื่นๆ ให้ฝึกย้อนดูว่าเหตุใดใจเราจึงเป็นเช่นนั้น คำตอบจะย้อนกลับไปสู่อวิชชาเสมอ การรู้ทันในชีวิตประจำวันว่า นี่คือการเกิดของอุปทาน นี่คือตัณหา นี่คือเวทนา คือการฝึกปฏิบัติแบบมีชีวิต ไม่ต้องรอเข้าวัด ทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้ความสำคัญกับปฏิจจสมุปบาทมาก เพราะพระองค์ตรัสว่าธรรมะทั้งปวงมีปฏิจจสมุปบาทเป็นหัวใจ นี่คือกลไกการเกิดและดับของทุกข์ ที่ไม่มีสิ่งใดอยู่ลอยๆ หรือบังเอิญ เมื่อเห็นวงจรนี้อย่างแจ่มแจ้ง จิตจะเลิกโทษคนอื่น เลิกโทษสิ่งรอบตัว แต่หันมาดูเหตุในใจตนซึ่งควบคุมได้จริง จึงกล่าวได้ว่า การเห็นปฏิจจสมุปบาทคือการเห็นไตรลักษณ์อย่างสมบูรณ์ เห็นความไม่เที่ยง ความทุกข์ และความไม่มีตัวตนชัดเจนที่สุด การปฏิบัติเพื่อออกจากวงจรแห่งปฏิจจสมุปบาทต้องเริ่มต้นอย่างไร เริ่มที่สติเป็นอันดับแรก เพราะสติเป็นดั่งประตูสู่การไม่หลงในเวทนา ไม่หลงในตัณหา เมื่อมีสติเห็นตามความจริง จิตจะไม่ตกอยู่ภายใต้อุปทาน ในสัปปุริสธรรมสูตร พระองค์ตรัสว่า สติเป็นธรรมที่นำหน้าธรรมทั้งหลาย หากจิตเจริญแล้วจะเป็นที่ตั้งแห่งปัญญา สติไม่ใช่แค่การจำ แต่คือความรู้ตัวในปัจจุบัน ฝึกให้มาก สติจะค่อยๆปลดล็อกวงจรแห่งทุกข์ลงได้อย่างแท้จริง สรุปธรรม ปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือแผนที่แห่งใจที่ทุกคนใช้เดินอยู่ทุกวัน วงจรแห่งทุกข์ที่เริ่มต้นจากความไม่รู้ หากยังไม่รู้เท่าทัน เราจะวนเวียนซ้ำเดิม แต่หากเรามีสติรู้ทันเวทนา เห็นตัณหา ข้ามอุปทาน จิตจะไม่สร้างภพใหม่ การเข้าใจวงจรนี้จึงไม่ใช่เพื่อท่องจำ แต่เพื่อดับทุกข์ให้สิ้นโดยแท้จริง ดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ขอให้ทุกท่านพิจารณาธรรมนี้อย่างลึกซึ้ง และนำไปใช้ในชีวิต หากเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และแบ่งปันธรรมะดีๆนี้ต่อไป หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ